จะสู้กับแม่ใช่ไหมฮะ สู้เหรอสู้ ฮะแม่เจ็บกัด อย่าโดน กัดแม่ เอาน้องมาเล่นไปนี่หนูไปเอาน้องหมามาเล่นไปไป น้องหมาน้องนี่มาเร็วน้องหมาน้องนี่เอาไม่เอาไม่เอาน้องหมาน้องมาเล่นไปเนี่ยน้องหมาเล่นนะครับไป ไม่เอา เล่นกับน้องหมานะเล่นน้องหมานะครับคุณแม่ครับ โอ้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับคุณแม่ เล่นหมาลูกไม่เอา ไม่เอานะ จะโดนตี กัดแม่เจ็บหมดแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูฉันทำ มันคือแม่จะจำเป็นต้องตีน้องแบบนี้นะเพราะว่าน้องดื้อมากเลย น้องดื้อมากเลยเนี่ย ดื้อมาก ไม่ฟัง ไม่อยากตีน้องแต่ว่าจะต้องตีน้องไงเพราะว่า มันพูดไม่ฟัง มันดื้อ หยุด ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอะ ถ้ามันไม่นอนก็คือเราจะไม่ได้นอน ไปเล่นน้องหมามาเลยมา เล่นน้องหมาไป ไม่มีเพื่อนนะก็อยู่อย่างนี้แต่น้องก็ชวนแม่เล่นแม่ไม่เล่นด้วย ไม่เอาครับ น้อง พอเล่นด้วยก็โมโห แม่จะตีน้องนะ จุดไปจุดมาเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ก็ตี 5นะคะเพื่อน เราต้องตื่นมาตี 5เพราะว่า น้องปลุกแล้ว จะหาเพื่อนเล่นแล้วจะกินมั่งอะไรมั่งล่ะสารพัดเลยเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลงไปหาจะพาลงไปหาป้าโปก ตอนนี้ก็อยู่บนห้องไปก่อน อาทิตย์หน้าเราผ่านป้าโปกนะ ได้ลงไปเล่นข้างล่างแม่ขี้เกียจรำคาญแล้วดูมันทำ ไม่ค้นขยะครับ ไม่ค้นขยะนะ น้องไม่ค้นขยะนะครับ ไม่ค้นขยะครับ น้องยังไม่มาอยู่ด้วยยังไม่ถึงเดือนดูมัน ทำแบบนี้กับแม่เนี่ยเดี๋ยวจะโดน จะต้องขู่ด้วยหวีเนี่ย มันดื้อมากเลยอะเหนื่อย มาเร็ว เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะดูอีตัวนี้